พอสติขาด รูปก็ขาด เข้าใจปะ
อันนี้คือมรรค
รูปขาดก็คือ
มรรคค่ะ
มรรคขาดคือสติปัฏฐานขาด คือรูปสตินี่สติเนี่ยระลึกถึงรูประลึกรูปลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้อันนี้คือส, สติมรรค ทีนี้ เมื่อวางรูปเมื่อมันมันว่างปุ๊บเนี่ย แล้วทรงว่างเนี่ยทรงว่างรูปเนี่ยเอ๊ะอะไรว่า ทรงนามรูปรูปไม่ใช่ตัวตน แต่รูปเป็นนาม รูปก็คือรูป แต่ความว่างตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนเป็นนามรูป จึงทรงนามตัวนั้นน่ะกับรูป ทรงรู้กับลมนี่คือสติปัฏฐานสี่ ถ้ามันรอบแล้วเนี่ยถ้ามันรอบแล้วรอบแล้วแล้วแล้ว วางได้ ไม่มีเจตนาเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ถ้ามีเจถ้ามีเจตนาเข้าไปยึดมั่นถือมั่นแสดงว่า เราไปยึดทาง แต่เราไม่หลงนะ แต่หลงยึด
ค่ะ
อ่าไม่หลงทางแต่หลงยึด เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่า ทีนี้ถ้าหลงทาง คือหลงลมคือหลงรู้ อันนั้นคือหลงทางแบบหนึ่ง อ่า หลงแบบหนึ่งที่รู้แต่ยึด พอเข้าใจไหม
หลงแบบหนึ่ง
หลงแบบหนึ่งคือคือ รู้แต่ยึด
ค่ะ อันนี้เข้าใจ
หลงแบบหนึ่งก็คือหลงลมหลงรู้
ค่ะ
อ่าหลงรู้มรรคเนี่ยมันขาดไง
ค่ะ
อ่า คือลมขาดว่างขาด ลมขาดคือสติ ไม่ต่อกับลม อ่าว่างขาดก็คือว่างตรงนี้เนี่ยมันขาดกับลมมันขาดกับรู้รู้ไม่รอบรอบรอบไม่รู้ ก็คือมรรคมรรคสติขาด ถ้ามรรคสติไม่ขาดมรรคสมาธิก็ขาด
ค่ะ
อ่าคือรอบนี้มันมารอบไง พอเข้าใจไหม
พอเข้าใจ
อ่าทีนี้ถ้าเรามารอบรู้รู้รอบแล้วเนี่ย มรรคไม่ขาด แต่อย่าไปยึดมรรคไง ตรงนี้อีกอ่า ไปยึดก็อีกแบบหนึ่ง หลงทางก็หลงรู้ก็อีกแบบหนึ่ง นะความหมายนะ อืม เพราะฉะนั้น
หลงยึดกับหลงรู้
อ่า ถ้าผู้ใด
คนละอย่าง
เข้าใจในสภาพสภาวะตรงนี้เนี่ย เจ้าจะไม่เจ้าก็จะค่อยหลงน้อยลงหลงน้อยลงน้อยลงแล้วก็หายหลง เพราะอะไร เพราะลูกไม่ใช่ตัวตน ไอ้ความรู้นี่ที่ว่า รู้ เจตนา และรู้รอบก็ไม่ใช่ตัวตน รอบรู้หรือรู้รอบ ว่างว่างเฉย ก็ไม่ใช่ตัวตน ถ้าเจ้ารู้อย่างเงี้ยรู้รอบรอบรู้อย่างเงี้ยรอบอย่างเงี้ย เจ้าก็จะไม่หลงตนไง ถ้าจะหลงตนเมื่อไหร่จะมีเจตนาจะหลงรอบไปเลยตนมันเกิดขึ้นทันที เนี่ย เพราะฉะนั้น การจะเข้าไปอยู่ในในความรอบของสติมรรคและสมาธิมรรคเนี่ย ละเจตนาได้รู้รอบรอบได้ ไม่ใช่ของง่ายเลยลูก แต่ต้องอินทรีย์ต้องแข็ง นะ นะแข็ง ถ้าเจ้าเจ้าอย่างนี้เนี่ยเจ้าไม่อยู่เจ้าเจ้าไม่อยู่หรอกตรงนั้นเจ้าออกมาเพราะอะไร เพราะเจ้าเห็นแล้วว่า เออ มีก็เท่านั้นนะ ไม่มีก็เท่านั้นนะ เขามีเขาก็ตายนะ เขาไม่มีเขาก็ตายนะ คนจนเขาก็ตายคนรวยเขาก็ตายเศรษฐีสวรรค์พรหมโลกเขาก็ตายเหมือนกัน ถ้าเจ้าเข้าใจอย่างนี้ เจ้าจะอยู่ไปทำไม ทำไมเจ้ามาหาทางออก นี่คือสาเหตุว่า เราต้องสร้างให้รอบถ้าเราถ้าเรารอบรู้แล้วเนี่ยรู้รอบแล้วเนี่ยรู้มรรควางมรรค รู้รู้รู้แล้ววางรู้แล้วละละเจตนารู้แล้ว แล้วเจ้าจะเข้าใจว่า อะไรเป็นอะไร จะอยู่ไปทำไม อยู่โลก เราอยู่โลกเนี่ย เราก็อยู่ได้อยู่กับโลก แต่เราเราไม่เป็นทุกข์กับโลก อันนี้คือสิ่งสิ่งที่สำคัญ แล้วเราอยู่กับโลก
อืม
อืม เราไม่หลงโลก โดยเฉพาะเราไม่หลงเขา
แต่ที่ขอเข้ามากัน
เป็นสิ่งที่สำคัญไง
ในความหมายในความหมายตรงนี้การอาจจะเข้าใจว่าเอาให้ออกจากตรงนั้นจริงๆนะการหาทางออกคือให้ออกจากสภาวะของอารมณ์ที่ที่มีอยู่เดิม เราทำไมไม่หาทางออกจากตรงนั้นไม่ได้หาทางออกในรูปกายที่ว่าเราจะต้องออกจากงานจะต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนละอย่างแต่อันนั้นคือ step ของมันเองแต่จริงๆเราหาทางออกจากตรงเนี้ยออกจากอารมณ์ อาจจะจะออกจากอารมณ์ของเรา ที่มันเป็นอยู่เดิมที่มีสัญญามีเวทนาตรงเนี้ยที่ทำให้เราเป็นทุกข์กันนะ อันนี้คือหมายหมายความหมาย
แล้ว ผู้ที่เข้าใจอ่ะ ผู้ที่เข้าใจ ว่าโลกเนี้ย โลกตัวเนี้ย ก็อย่างแม่ครูดูแม่ครูดูตัวเองให้ดีอย่างอย่างแม่ครู โลกกลางๆอ่ะ เงินก็มี นะเงินมีใช้นะ ข้าวมีกินนะ ทุกอย่างมีครบเลยนะ แต่มันครบเกินไป มันไม่ว่างเลยมันไม่ครบมันไม่ครบไป โรคภายในนะในเจ็บหลังปวดเอวในกระดูกอาการสายสองเนี่ยสมบัติอะ สมบัติสมบัติภายนอกคือเงินทองสอง ไม่ขาดแต่สมบัติภายในเนี่ย เป็นไง เจ็บปวดรวดร้าวเอวแข็งกระดูกผุอะไรหลายหลายอย่าง ที่มันเป็นเป็นอยู่ตรงนี้ แล้วโรคโรคเนี้ยไม่ใช่ไม่หายเลย พระองค์จึงว่า เนี่ยคือของทุกข์ ทำไมเธอไม่ออกทำไมทำไมทำหาทางออก เนี่ยมันอัศจรรย์ตรงนี้
มันมีอยู่แต่ทำไมไม่ว่างจากมัน
อืม อืม
เพราะกำลังไม่พอ กำลังไม่พอ โลกที่เป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกหลาเอ้ยให้ตัวบังคับลูกหลา แต่จะเป็นงมน้ำได้ได้ได้น้ำมัน โลกเลย เวทนาโลกนั้น มันไม่มีความสิ้นสุดกับลูกหลานนอกจากจะละเจตนา เจตนาเมื่อจะละเจตนานั้นน่ะโลกจึงจะเบาบางลง ตราบใดเจ้าละเจตนาไม่ได้ ตราบใดเจ้าไม่เข้าสู่มรรคไม่ได้ ไม่มีเหตุผล เหนือเหตุผลไม่ได้เจ้าก็ยังทุกข์อยู่ใน โลกต่อไป เจ้าไปอยู่สวรรค์เจ้าก็ทุกข์เพราะสวรรค์เจ้าไปอยู่พรหมโลกเจ้าก็ทุกข์พรหมโลกอยู่ที่ไหนเกิดที่ไหนตายที่นั่น แล้วเจ้าจะ ไปมัวอยู่ทำไม เนี่ยแม่ครูเห็นไหมเนี่ยเงินทองของเขาก็มี ไม่อดใช้ไม่อดอยากแต่ทำไมตัวเองทุกข์จะตายอยู่แล้วเนี่ย อืม เพราะสมบัติของ สมบัติของโลกอ่ะ
ของ
คือสมบัติของมนุษย์คืออาการสามสิบสอง
ของลูก
อาการสามสิบสองเนี่ยเป็นสมบัติของท่านเป็นสมบัติของเราทุกๆคนมีสมบัติคืออาการสามสิบสอง นั่นแต่ผมคนได้ฟังเนี่ยที่เขาพูดอ่ะเพราะเดี๋ยวมุดเลยมุดนี่นี่สมบัติ สมบัติเนี่ย มีแท้ๆน่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตาสมบัติเป็นอนิจจังอ่ะเพราะสมบัตินั้นน่ะไม่ใช่สมบัติของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันอุกอังหังหยาลูกหลาเบิ่งคักคักพอว่า อืม เอา ทำนี่แหละอืมความสองข้อ เนี่ยถาวลิวหาปูลาโปปเรนติสาคลังเอเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ เอจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามณีโชติลโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรสเนจังพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง